เอาละครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลย อยู่กับผม Scarlet Channel นะครับ วันนี้เราจะมา เอ่อ มาอัปเดต มาอัปเดต Minecraft นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ตัวเต็มหรือเปล่ามั้ง ก็เห็นไหมครับเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด อัปเดตนะครับ จะเป็นยังไงก็ กดไลค์กันแล้วไปดูกันเลยครับ เออ skin โอ้ skin ก็มีเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับ โอ้โห นี่มีเพิ่มมาใหม่ด้วย สุดยอดจริงๆเลย skin ก็ โอ้โห เพิ่มมาใหม่เยอะเลยนะครับ skin โอ้โห ตรงนี้ ก็ Power Ranger ยังอยู่ เออ ก็อยู่หมดครับ แต่มีเพิ่มมาอันนึงคือ แค่นี้นะครับ นี่ อ่า ก็ มีเพิ่มอะไรมาใหม่ไหม ฮะ อะไรวะ เออ texture pack เวลาเราโหลดก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับ texture pack texture pack นะ ก็ไม่สามารถใส่ได้ อ่า ก็ รีวิวแบบชายฉกรรจ์ อืม ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่ได้ไหม เออ เดี๋ยวนะครับ รอโหลดแป๊บนึง โอเค เซิร์ฟเวอร์ก็ เดี๋ยวเรามาลองสร้างเซิร์ฟกันเลยนะครับ ว่า เราจะ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างไหมครับ เฮ้ย รู้สึกว่า Adventure จะหาย ไปนะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหม อ่า ไปดู ขอรอโหลดก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด มีอะไรเพิ่มมาบ้างก็ ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับงานนี้ เดี๋ยวขอดูของก่อนครับ เริ่มจากอันนี้ไม่มี ไม่มี โอ้โห ของนี้ยิ่งไม่มีเลย เฮ้ย มันก็ เหมือนเดิมหรือเปล่า วะ เดี๋ยวนะผมขอลองแป๊บนึงว่ามันมี อะไรมาใหม่บ้างไหมเห็นเขาบอกอะไรนะ เห็นไหมครับ ป้ายมัน เพิ่มมาใหม่หรือเปล่าผมก็อยากรู้นะ
Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will
เฮ้ย
be.
เดี๋ยวนะครับ ไหนเขาบอกว่ารูปภาพมาเพิ่มมาใหม่ กันนี่ รูปภาพก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมาใหม่นี่ เฮ้ย นี่ก็อินที่สามสามนี่แมงมุมนี่นะ ก็ อันนี้ก็ไม่มี ก็ไม่เพิ่มอะไรมามากนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เอออ่ะอ่ะ ก็ ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับอ่าผมเมื่อกี้ผมเพิ่งเพิ่งเจอนะครับ ตอนแรกๆคลิป เอ่อ resource pack จะใส่ไม่ได้แต่ว่าแต่ทำไมมันอยู่ เวลามันอยู่ในเกมแล้ว resource pack มันก็ใส่ไม่ได้แต่มันมีอยู่ อืม ก็ ขอตัดคลิปไปต่อแล้วกันนะครับ อ่าก็ Minecraft อัปเดตมาหนึ่งในเวอร์ชันหนึ่งศูนย์จุดเจ็ดก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับก็ แก้บั๊กอะไรต่างๆนานาก็ประมาณนี้อ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมครับนะครับบ๊ายบาย